สวัสดีครับผม ชื่อพลอยนะครับ หลายๆคนก็รู้จักแล้ว คลิปนี้ก็จะเอาโพสต์ไว้ที่วิดีโอ Facebook ส่วนตัวของพลอยนะ ก็หลายๆคนสงสัยว่า เอ๊ะ พลอยมันทำงานอะไรบ้างวะเนี่ย เดี๋ยวทำ ประกันภัยบ้าง เดี๋ยวนักวางแผนการเงินบ้าง เดี๋ยวเห็นมันออกไปทำจิตอาสาบ้าง เดี๋ยวเห็นมันไปทำเกษตรบ้าง เดี๋ยวเห็นมันไปทำงานเด็ก โครงการเด็กบ้าง โอ้โห เยอะครับ คืออย่างนี้เนาะ เป็นคนที่ชอบทำงานนะคะ เป็นคนที่สนุกกับงาน แล้วก็วางแผนการเงินให้กับตัวเองตั้งแต่เรียนจบ แล้วก็ เออ เขาเรียกอะไรอะ ผันตัวเองจากการเป็นพนักงานประจำเนี่ยออกมาเป็นพนักงาน เอ่อ ฟรีแลนซ์ หรืออาชีพอิสระที่ก็มีความเสี่ยงความท้าทายในการทำงานเหมือนกันเนาะ ก็ยังอยู่ในวัยที่จะต้องทำมาหาเลี้ยงชีพเนาะ ตอนนี้พลอยก็อยู่ที่บ้านพี่นิดนะคะ อยู่แถวสะพานสูง อยากจะให้ดูว่าข้างหลังคือต้นกันเกาหรือต้นมันปลาบ้านเรา เขาปลูกไว้หน้าบ้านเพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้าย อันนี้ก็แค่อยากจะเล่าว่า มันเป็นความเชื่อเนาะ อืม แต่พลอยใช้คำว่าศรัทธา เอ่อ โอเค กลับมาก่อน เอ่อ กลับมาที่งานก่อน คือตอนนี้พลอยก็ทำเกี่ยวกับ เป็นกลุ่มกิจการเพื่อสังคมเนาะ สังคมแห่งการแบ่งปันความสุขนะคะ ตัวกลุ่มกิจการเพื่อสังคมเนี่ย หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไร มันก็คือธุรกิจ ธุรกิจประเภทหนึ่งอะค่ะ ที่เอาไว้ทำการค้าขายเนาะ ไม่เอาไว้ทำการค้าขาย แล้วก็ทำสินค้าและบริการเนี่ยออกมารับใช้ประชาชน โดยพลอยจดผ่านของสวสนะคะ ตรงนี้ก็ พลอยจดอยู่ประมาณ สี่ คอนเทนต์ในหัวข้อเรื่อง หนึ่ง การแก้ไขปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำ สอง การช่วยเหลือผู้คนเนี่ยให้มีความรู้ทางการเงิน สาม การสนับสนุนให้ผู้คนเนี่ย เอ่อ นำหลัก เอส ดี จี เอส สิบเจ็ด นะคะ นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ สี่ นะคะ ก็คือนำสินค้าเกษตรกรเนี่ยนำมาขายผ่าน เอ่อ โครงการสิน เอ่อ สังคมแห่งการแบ่งปันความสุขเนาะ วันนี้ก็จะมา นำเสนอ อันนี้เป็นสินค้าเกษตรกรนะ พอดีเพิ่งกลับมาจากโคราช ก็ได้สินค้าเกษตรกรเป็น น้ำพริก คุณแม่ทิพย์วิภานะคะ ทำจากบ้านช่องแมว ตำบลช่องแมว จังหวัดนครราชสีมาเนาะ โดยที่เขาบอกว่าไม่มีสารกันบูดนะ แล้วก็ไม่มีสี ได้รับรางวัลโอท็อปนะคะ สี่ดาว แล้วก็ได้การพัฒนาจากพชนะคะ เป็นน้ำพริกของชุมชน ท่านเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชนด้วย ตรงนี้ก็เป็นงานที่พออยากจะนำเอา product ของชาวบ้านนะคะ นำมาขายผ่าน เอ่อ สังคมแห่งการแบ่งปันความสุขที่จะได้กระจายสินค้าจากผู้บริโภคเนี่ยลงไปสู่ครัวเรือนนะคะ อันนี้ก็อยากจะได้รับการสนับสนุนจากคนไทยทุกๆคนนะคะ ถ้าสนใจน้ำพริกหรือผลิตภัณฑ์เกษตรกรรายอื่นๆเนี่ยพลอยก็จะนำมา เอ่อ เสนออยู่เรื่อยๆ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องมีที่มาที่ไปนะคะ สินค้าที่จะเข้าโครงการของเราได้ก็จะต้องเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ แล้วก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่จะอยากให้ผู้บริโภคเนี่ยเข้ามาซื้อสินค้าเพื่อสนับสนุนให้รายได้เกษตรกรเนี่ยมี เอ่อรายได้เข้าครัวเรือนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในกิจการของสิ่งที่พลอยทำกับสังคมแห่งการแบ่งปันความสุขนะคะ วันนี้ก็ขายน้ำพริกแค่นี้แหละโอ้ไม่ขายเยอะเลย ผม ขายของไม่เป็น โอ้โห โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ ใครสนใจวางแผนการเงินอย่าลืมติดต่อพลอยได้เลยที่ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ หก สอง หก สาม ทุกคนมีท้องฟ้าเป็นของตนเอง ท้องฟ้าของคุณจะเป็นยังไงก็ไม่สำคัญครับ แต่วันนี้เราอยู่ภายใต้ฟ้าเดียวกัน มาร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆเพื่อสังคมกับสังคมแห่งการแบ่งปันความสุข ที่นี่ประเทศไทยมีดีครับผม กันเกาข้างหลัง สวยงามมาก ท้องฟ้าของคุณ ท้องฟ้าของเรา